โอเคครับวันนี้ รถคอก พามาเที่ยวเขาค้อ อันนี้ทางลังเอ้ยทางลงทุ่งกังหันไม่ใช่ทางลังป้าเปล่า เกียร์ต่ำนะครับเนี่ย ทางก็ พอได้อะ ลงยาวๆอะ บอกเลย แต่นี่รถเปล่าไม่เหมือน ใส่ของ4 ตันดันน้ำหนาวแล้ว โอ้โหรู้เรื่องเลยนั่น ไม่ได้ค่อยถ่ายรถก็วันนี้มาดูบรรยากาศสวยๆเขาค้อแล้วกัน แต่หมอกยังไม่ค่อยมีเพราะมันยังวันอยู่ อันนี้ทางลง ขึ้นก็ขึ้นทางนี้แล้วครับ นี่ลงแล้วจะกลับแล้ว โอ้โห น่าเพลินนะลงเนี้ย ลงปุ๊บโค้งเลยอ่ะ โอ้ดูวิวรอบๆเลยครับ ก็สวยอยู่นะทำเล่นไปเขาค้อเพชรบูรณ์อ่ะ แต่ผมไม่ใช่คนเพชรบูรณ์หรอก ผมคนสุโขทัย เอาแตงโมไปลงกาฬสินธุ์มา เหล่ากลับมาเที่ยว ชิวๆครับ โดย ทางอ่ะ ก็พอได้อยู่แหละ เนี่ยไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลครับใกล้ๆบ้านก็มีที่เที่ยวสวยๆเยอะแยะครับ ดูไหมล่ะข้างทางอ่ะ สวยจัด มีแต่เข่ามีแต่เข่าแต่อะไรเนี่ย สวยๆเลย สาวก็สวยครับที่เนี่ย แต่ผมยังไม่เห็นเลย พูดไปงั้นแหละ แต่วิวทิวทัศน์นี่สวยเลยโอเค เย็นเย็นกว่านี้น่าจะมีหมอกแล้วมั้งผมว่า แต่ผมอยู่คงอยู่ไม่เย็นแล้วก็กลับแล้ว ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยช่วงนี้ พามาเที่ยวแล้วกันวันเนี้ย ถ่ายอะไรไปเรื่อย ว่างดีแล้วอะถ่ายซะหน่อย เด็กหัดทำครับ ยังไม่เก่งเลย โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย ไม่มีกล้องแพงๆเขาหรอก แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นสวยๆอย่างเงี้ยเหมือนกัน แต่ผมว่าปลายทางมันก็ พอได้อยู่นะ ขนาดรถเปล่านะ เออทางอ่ะ โอ้โห 1 2 1 2 3อ่ะ พาดูทาง พาดูธรรมชาติอะไรวันเนี้ย ภาพไม่นิ่งอย่าว่ากันเด้อ แล้วช่วยติดตามกันด้วย ดูแล้วติดตามให้หน่อย จะได้มีกำลังใจทำคลิปมั่ง ไม่ค่อยมีคนดูเลย ไม่รู้เป็นไรเนี่ยเสียใจจริงอีก โอ้โห สุดแล้วก็ลงต่อเลย ไม่ก็ไม่ทันเองดูเนี่ยนะวิว พอได้มั้ง มาเที่ยวกันเนอะ โอเคครับ แค่นี้แหละ